สวัสดีครับ ที่นี่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับ วันนี้ 14 ธันวาคม 2567 ครับ หน้าวัดป่าวังน้ำเย็นครับ
จากเมื่อก่อนมีต้นเดียว ตอนนี้ มีต้นหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับ
นี่ก็จะเป็นเสาไม้ขนาดใหญ่นะครับเป็นไม้ประดู่ลายเสือนะครับ ซึ่ง สีขาวๆที่เห็นนี่ก็ช่างได้ทำการขัดเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็คือ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ขนาดใหญ่มากครับ มองไปด้านหลังก็จะเห็นรถบัสคันนิดเดียวครับเนี่ยครับก็เป็นไม้ที่เอามาสร้าง
ด้านหลังก็เป็นรถบัส
หอพระไตรปิฎกนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาซูมเนื้อไม้ดูว่าใคร ตาดีนะครับ ตาดีตาหมานหมาน ก็ดูเลยครับเผื่อ โชคดีรับปีใหม่ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีหลายคนนะครับที่ เขาเรียกว่า มองอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ นี่คือไม้ประดู่ลายเสือขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งทางวัดป่าวังน้ำเย็นจะมาสร้างหอพระไตรปิฎกครับ ก็จะมีนักแสวงบุญนะครับ
แล้วก็
จากหลายๆที่เลยมาพิจารณาเนื้อไม้ นะครับ ก็เห็นเป็นประจำ ก็โชคหมานครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ ผู้รับชมนะครับ โชคดีนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเนื้อไม้ใกล้ๆให้เห็นครับ นะครับ ก็เป็นไม้ที่อายุมากเหมือนกันครับ แล้วก็
ก็เชื่อว่ามีเทวดา
อารักษ์คุ้มครองนะครับ ซึ่งทราบว่าเปลือกไม้บางส่วนนะครับ ได้ถูกนำเอาไปเป็นมวลสารในการ สร้างพระนะครับ สร้างพระพิมพ์ต่างๆที่ทาง ท่าน พระครูสุริยันได้อนุญาตให้ทาง ผู้จัดทำนะครับ เพื่อเป็น มวลสารให้กับ พระเครื่องรุ่นสำคัญสำคัญของวัดป่าวังน้ำเย็นครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการสร้างพระนั่งเมืองนะครับ ซึ่งได้จัดทำแบบพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็นการประกอบ ทองเหลืองนะครับ ซึ่งทำเป็นแผ่นแล้วก็ช่างได้นำมาประกอบกันขึ้นนะครับ ก็ทยอยนะครับ ก็ใช้เวลาในการทำนิดนึงนะครับ เพราะว่า เป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ ก็จะเอามาเชื่อมกัน แล้วก็เป็นรูปร่างหน้าตาของพระพุทธรูปพระนั่งเมืองนะครับ พระนั่งเมืองสูง 168 เมตรครับ ก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานครับ เพราะว่า ดูจากการทำการ ก่อสร้างนี่ก็คือค่อนข้างที่จะละเอียดครับ เพราะเนื่องจากเป็นงานลักษณะโลหะทองเหลืองนะครับ ก็ต้องใช้ฝีมือช่างนะครับ ค่อยๆ ต้องขัดต้องเจียไปด้วยตลอดครับ ก็ใช้เวลานานนิดนึงครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ ก็จะอัปเดตการสร้างพระนั่งเมืองของวัดป่าวังน้ำเย็น เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ